วันนี้ไปไหนครับคุณเบน
<laughs> วันนี้ ไปตกเล่นๆนะครับ หมายที่
ที่ไหน
เขาเรียกว่าคุ้งน้ำท่าลาดนะครับ
คุณนำท่าลาดกระดานนะครับ
ใช่ครับ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามา ในสถานที่ราชการนะครับ คุยกับตำรวจนะ พี่ดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับมา
ไม่เจอหน้าเลยนะครับ ช่วงนี้ ตกปลานะครับพี่
เดินทางปลอดภัย
ครับ เมื่อวานไปยื่นกระพุงมาได้7 ตัว
โหดี
จริง
รอดูในคลิปนะครับ
นี่ วันนี้เอาปลาอะไร
วันนี้ว่าจะไปหาข้างปานนะ
จบแล้วถ้าพูดอย่างเงี้ย ปลาไม่กินเหยื่อ
อืม
เมื่อวานก็บอกว่าไปเยื่อกระพุงตัวใหญ่ๆก็ได้มา7 ตัว มันอยู่ที่ฝีมือพี่ของวันนี้
ใช่
ทุก
มันไม่ได้อยู่ที่
เดี๋ยวจะรอชมว่าได้กี่ตัวอ่ะ
ได้ครับ
โอเค
เดี๋ยวจะกลับมาครับ
เดินทางปลอดภัยน้องไง
ครับ
ครับ นี่นะครับ มาติดต่อราชการนิดหน่อยนะครับมา
ครับมาทำเรื่องนิดหน่อย
ต่อซื้อคันเบ็ดต่อ
ใช่ครับ
ดูจำนำเห็นว่า ครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่คุ้งน้ำท่าลาดนะครับ
ครับผม
ตรงนั้นเป็น เขาเรียกว่าเส้นทางของป่าไอ
มาโครงการ
พื้น เขาเรียกอะไรนะพื้นที่ส่วนบุคคล ใช่
คอเขาตก
ไม่ขอใครไม่มีเจ้าของ
มันเป็นที่อะไรสาธารณะแหละแต่ว่าทีนี้ทางเข้าเนี่ยมัน
สาธารณะ มันเป็นเส้นทางของชาวบ้านนี่แหละ
ใช่เราทำ
แต่ว่า ในบ่อเราจะเหมือนพื้นที่เป็น
ไปดูอะไปดูใหม่ๆก็คือมันเป็นไม้ใหม่เป็นไม้ที่ว่า
อ่ะ หมายใหม่ไม่เคยไป
ไม่เคยไปแล้วไม่มีใครไปตก แต่ว่ามันเป็นสถานที่ลับอะ secret อะ
ซีเคร็ต
ใช่
เราจะไปดู
นี่เราไปซื้อเหยื่อกันนะครับเหยื่อวันนี้เป็นอะไรครับ
เป็นก็เหมือนเดิมครับเป็นกุ้งสดเหมือนเดิม
ครับกุ้งสดเหยื่อสดครับไม่อดตาย
เหยื่อสดไม่อดตายแต่รถขับวันนี้น่าจะตาย
ครับ นี่ก็ไปแบบเรียวๆเลยนะครับวันนี้ อาจจะไม่ค่อยได้ตัดต่ออะไรมากมายนะครับวันนี้อยากได้แบบ feel บรรยากาศแบบ real ๆแบบจริงๆนะครับใช่ไหมคุณเบนซ์
ใช่ครับ ยังนี่ไม่ได้แต่งตัวแบบตกปลาเลยนะวันนี้คือเพิ่งตื่นจากที่นอนเลยนะครับ
ครับ ครับ
เพราะเมื่อวานพี่เบิ้มจัดให้น็อกไปหน่อย
พี่คิมน่าจะออกก่อนแหละ
<laughs>
<laughs> วันนี้ก็ไปชิวๆก็
เวลานี้ปลากำลัง
มาแหละแล้วน้ำสวยด้วยนะ
ใช่น้ำสีสวย
เขาเรียกว่าน้ำมันแบบไม่ลง มาก แล้วก็น้ำมันไม่ตาย
มันเป็นน้ำนี่นะครับมันเป็นน้ำของทะเลนี่แหละเขาเรียกว่าต่อกับทางใช่น้ำก่อยทางเดินเรือ
น้ำกร่อยไหม เออ ใช่ครับ
ทางเดินเรือเข้าออกปากอ่าวหรือว่า มันก็เส้นทางเดียวกับหัวเขื่อนปากน้ำนะครับแต่ว่ามันลึกเข้ามาเลย
แต่ว่าอยู่สุดข้างในไว้ ใช่ผมเข้าไปข้างใน
มันจะเป็นพวกน้ำกอยปลาน้ำกอย
หัวเขื่อนนี่ก็จะเป็นที่ว่าเราไปตกบ่อยๆเป็นเรียกทางออกละ
ใช่
ตอนนี้เหมือนไปเป็นแบบต้นน้ำตรงกลาง
อยู่ตรงกลางอยู่ ตรงกลางน้ำอยู่
แล้วเหยื่อกุ้งครับ
เหยื่อกุ้งสดไม่อดตายแน่นอนครับ
ครับแล้วเราไปซื้อที่ไหนครับ
อ๋อตอนนี้ได้สั่งให้พวกไปซื้อให้แล้วครับกุ้ง
ใครฮะ
ซีเติ้ลน้ำจืดสาวยอด
เสือเดินน้ำจืดนะครับ วันนี้หนีเมียมาก็เรียก หนีเมียมาตกปลานะครับถ้าคลิปออกก็โดนนะครับ คือมันรอเวลาตายนะครับ
บอกเมียว่าอะไรนะ
ทำงาน
ทำงาน
ใช่
แต่ว่ามาจริงมาทำอะไรนะตกปลา
มาตกปลา ใช่
ก็นะครับถ้าคลิปนี้ออกไปก็ขอโทษซีเติ้ล
ครับผม
สามยอดด้วยนะครับผม
ว่าคลิปมันก็ต้องออกแหละครับคุณจะหนีมันหนีไม่พ้นตลอดหรอกครับ ใช่
นี่ก็หนึ่งในภารกิจนะครับของการทำงานของทีมบันทึกชีวิตนะครับ
ครับผม
คือการตกปลา
ใช่ ชิวๆมันว่างๆเดี๋ยวจะไม่ว่างแล้ว
ใช่
ตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมงครับคุณเบน
4:54 นาทีนะครับตอนนี้
ครับไม่รู้ว่าตรงเปล่า นี่
นี่คนซื้อเหยื่อของเรา
แบบว่าเหมือนแบบเขาจัดฉากมาแล้วนะครับ
<laughs> แต่มันไม่ได้จัดนะครับ
เหมือนแบบ เป๊ะๆแล้วครับเรียวๆ
นี่ไม่ได้นัดกันเลยนะครับว่าไม่ออกทางนี้
แล้วมันซื้อใหญ่ครับ
น่าจะซื้อแล้วเพราะเมื่อกี้โทรมาก่อนนะ ว่าซื้อกี่บาทกี่บาทวันนี้เหยื่อของเราเป็นกุ้งสดนะครับ
ครับผม
40 บาทพอ
คำ
เหยื่อสดไม่อดตายหมดกุ้งก็กลับ คิดแค่นี้
ใช่ครับไม่หมดก็ต้มมาม่า
ต้มมาม่าเหมือนเดิม
ครับคลาสสิกดี
เราอย่าคิดว่าไปตกปลาแล้วจะได้ปลาทุกครั้งนะครับ
ครับผม
ไปตกปลาแค่ได้ไปก็มีความสุขแล้ว
แต่ละ ถูกครับ เราแค่หวังว่ามันจะได้นะครับ
ถ้ามีตัวกินหมดอ่ะ
ใช่ครับ พกดวงไปนิดหน่อยแล้วก็ที่เหลือก็ฝีมือนะครับ แล้วถ้าไม่ได้แล้วก็ต้องไปหัวเขื่อนนะ
ใช่
คือหัวเขื่อนมันเป็นเขาเรียกเป็น ที่แบบพวกผมมากนะพวกผมแบบ เอาเรื่องอะ แต่นี่มันคือสถานที่ใหม่คือเราต้องไปเสี่ยงดวงใหม่
ใครที่ดูคลิปนะครับมือใหม่ๆถ้าอยากจะตกปลานะครับซื้อคันซื้อลอกมาไม่ต้องแพงมากนะครับ
ๆครับผม
แล้วก็ไปหัดตกที่มีปลาแน่นอนครับ
ใช่
ไม่เรียกว่าหัดเยอะปลา
จน
เดี๋ยว
ไอ้เหยื่อ
อะไร
เหยื่อ
ฮะ
เหยื่อ
ฮะ
เหยื่อกุ้งอะ
ซื้อมาแล้วไปเถอะมีให้มึงตกแล้วกันนะ
ที่เขาเอารถไปด้วยนะครับเพราะว่า
จะได้รีบชิ่งนะครับ
กลัว ใช่ครับเขาจะชิงตอนไหนก็ได้ใช่
กลัวเมีย โทษนะครับ อย่าใจร้ายกับพี่ผมเยอะนะครับใครถ้าเห็นคลิปนี้ นี่ครับขับมาประมาณ5 นาทีก็จะใกล้จะถึงที่ตกปลาแล้วนะครับ
ครับเดินทางไม่ไกลครับจากที่ตั้งเรา คือเราตกใกล้ๆบ้านนะครับไม่ต้องไปไกลไม่ต้องไปอะไรมากมาย
ใช่เพราะว่าหมายดีๆก็มีเยอะแต่เราไม่ค่อยมาเอง
ใช่ครับ
ด้วย การทำงานอะไรด้วยเราไม่ได้ว่าง
ใช่ครับเราต้องอยู่ในพื้นที่
แต่วันนี้มีให้เห็นแน่นอนครับปลาอาจจะมีน้อยมีเยอะแต่ก็มีให้เห็นแน่นอน
อาจ
นะครับ
จะมีให้เห็นแบบว้ามั่ง
ปลาครับหรือไม่ก็วาย
วายก็ต้องไปสถานที่เรานะครับหัวเขื่อนที่เดิม ค่ำๆนี่ครับเรียวๆเลยครับว่ามาจากที่ตั้งนี่ใช้เวลากี่นาทีนะครับ
ไม่ถึง5 นาทีนะครับ ถ้าขับเร็วๆไม่ถึง5 นาทีหรอกแต่นี่นะ
นี่รถมันเยอะ
คุณ
ช่วงเย็นละ นี่ ไม่ได้ก็เป็นส่วนของปางโกงกางใช่ไหม
ใช่ฝั่งกลางด้านในฝั่งนู้นจะเป็น
อุทยาน
อุทยานของปราณบุรีนะครับ
ใช่อุทยานปราณบุรี
กับ สวนพระบรมราชินีสักอย่างจำไม่ได้ แต่ป่าตรงกลางเนี่ยเป็นที่ที่สมบูรณ์นะครับ
ครับ
สมบูรณ์สำหรับสัตว์ป่าหรือว่าสัตว์น้ำสัตว์
แต่เราไม่ได้เข้าไปตกนะครับเขาห้ามตกนะ
ใช่ครับแต่เราจะตกฝั่งตรงข้ามตีเบ็ดเข้าไป
อ่าใช่ ใช่ ไม่เราไม่เข้าไปจับไม่เข้าไปอะไรไง เพราะว่ามันจะมีคนลักลอบเข้าไปบ้างนะครับ บางที
แต่ตำรวจก็เก่งนะครับถ้าใครลักลอบเข้าไปเขาก็จับนะครับ
ครับมันก็จะมีเขาเรียกเจ้าหน้าที่อยู่
ชุดสืบสวนสอบสวนหรือว่าอะไรที่หาข่าวทำงานจับกุมได้
ใช่
ชัดเจนแน่นอนครับไม่ต้องห่วง
อืม
มี
ตรงผมก็ไม่เคยเข้ามาครับ
โอ้ครั้งแรกครับ
เองพวกเองก็วิ่งเข้ามาดูซุ่มๆ
ใช่
หรือว่าเคยเข้ามาดูละ
พี่เฟิร์สเข้ามาเมื่อกี้
อืม
พี่เฟิร์สเข้ามาดูให้ว่าอยู่ตรงนี้ตรงนี้
ข้างบนนู้นก็เป็นขั้นแรก
ศาลเจ้าแม่ทับทิมทอง
ใช่ศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับ ที่ว่าเขาถ่าย MV สารวันนะครับสารวันกุมกี้จระเข้แสนดีอยู่ในถ้ำทารานั่นแหละ
ใช่เหรอ
<coughs> ใช่ครับ
ไม่เคยสังเกตเลย
ถ่าย MV ข้างบนนั่นแหละครับ นี่
เห็นไหมครับพื้นที่
ครับโอ้ย
ก็สวย
ดีนะครับเหมาะเลย แล้วก็พอมีคนมาบ้างนะ รู้พวกเรา
เมื่อกี้ยังไม่มีใครเลย
ยังไงมีคนมาด้วย
ไม่เป็นไรเราก็ตก
ของเราไป
ของเราไป ใครจะตกปลาก็ตกไป
ใช่ครับ
เพราะว่าเราก็ไม่ใช่เจ้าของที่นะครับใครจะมาตกเรา
มันเป็นที่สาธารณะนะครับ
ใครจะมาตกไม่ตกแต่เมื่อกี้ต้นคลิปบอกอะไรนะซีเกตไม่มีใครมาตก
ไม่เนี่ยเขาจะเป็น สายนักตกปลาแบบนี้ก็ได้
ของคนตกปลาเขาก็หาไปเรื่อยครับหาที่ตกไป
มาเยอะนะ
เรื่อย
แล้วก็ไหนเลือกที่หน่อย
เอา
ตรงนี้ตรงกลางก็ได้
นี่บรรยากาศยามเย็นนะครับ
ครับผม
ตรงนี้เขาเรียกว่าท่ากระดานนะครับปากน้ำปาน
ใช่
ผมพยากรณ์ไม่
นี่พอมีคนมาตกบ้างนะครับ ลองไปดูครับว่าจะได้ไหมครับวันนี้ วันไหนคำชัยอะ
เฮียจริงๆต้องเอาขาตั้งมาตั้งอย่างนี้นะ ตั้งไว้เลยอะ
เอาแป้นน้องรัก ตัวแรกนะครับ
นี่ อย่างน้อยก็หนึ่งแต้ม
เอ้ย
ปลาอะไร
ของใคร
ของมึงอะ
นี่อ่ะ ของเขาดี
มันไม่ได้ทะเลยังวัดเลย
ตัวใหญ่นั่นนะ
มันไม่ใช่ปลาบอ
ปล่อย ตายไหม
ปล่อยทิ้งไปเลย
ปลาอะไรวะไหน
เกี่ยวเมา
เออ
เกี่ยวเมาวะ
เกี่ยวเมาตัวเล็ก
ปล่อยไปเลย
ปล่อย
นี่ครับคุณเบน
ลักษณะน้ำน่าจะมีปลานะครับ
วันนี้มารีแลกซ์ไง
นี่แต่ หลังจากการไปตกปลามา
จากเหนื่อยๆครับ ไปครับได้ไปหลายตัวนะครับแต่ว่าเป็นตัวเล็กนะครับปล่อยหมดทุกตัวไซส์แบบว่า ไซส์มันเล็กเกินนะครับเดี๋ยวเราไป
ลูกปลา
ลูกปลานะไซส์ลูกปลา
ใช้ตาเบ็ดเบอร์5ลูกปลาก็กินได้นะครับ
ครับ เดี๋ยวเราไปตกที่ประจำในฟาร์มครับตอนป่านนี้เขาได้กันเยอะแล้วครับ เราไปที่หลัง วันนี้น้ำเขาเรียกว่าน้ำดี
น้ำดีไม่รู้ว่าน้ำจะตายหรือว่าจะอะไรนะครับไปดูกันไปดู
น่าจะได้ครับ
วันนี้พ่วงลูกศิษย์มาด้วยนะครับ
เราต้องไปพาเทนเยอะนะครับตีกุ้งหมดไปประมาณ7ตัว ครับตีปุ๊บหลุดเกี่ยวขึ้นมาใหม่
เฮ้ยปลากินละ
ปลาตี
หลุด
ไปตั้งแต่
เพียงหลุด
ตีไม่เกิน2 เมตรนะครับ ไป ถึงที่เราว่ากันครับ ผมถึงแล้วนะครับน้องโน้ต เป็นไงวันนี้ ตีได้ยัง
ปลากินหมด
<laughs> ใช่เหรอ เบนว่าไงถึงแล้วดู
ผมอ่อยเหยื่อไปแล้วครับ
ครับดูน้ำได้
อ่อยเหยื่อไปแล้ว
ขนมปัง
น้ำเหมาะนะครับวันนี้ เรามาตรงนี้ประมาณ
แต่น้ำมันตายนะดูมันน้ำตายนะแต่ไม่แน่ข้างล่างมันอาจจะดูมันนี้มันก็เหมือนไหลออกนะ
ระหว่าง ใช่
น้ำมันลงอะ
เดี๋ยวเราตีดูครับ
ครับผม มาดูกันครับว่าจะได้ไหมวันนี้ บรรยากาศนะครับสวยงามนะครับ
โน้ตได้เป็นไงวันนี้ พี่เบนจะได้ปลาไหม
ได้10 ตัว
เนาะ พี่เดี๋ยวก่อไฟกินเลยแหละ นะคุณเบนซ์วันนี้
จัดไปครับ
ถ้าได้ไปเยอะๆบาดสายนะย่างกิน เดี๋ยวทำเขาเรียกทำเบ็ดก่อนครับ
อะไรนะครับพี่
พอลงปุ๊บกินปั๊บนะครับฝั่งนู้นเขา
สุดยอดสุดยอด
กินปั๊บเลยแหละ
สวยนะครับนี่
ครับ
เทียบนะครับนี่ฝ่ามือนะครับ
ตัวไม่ค่อยใหญ่
โอ้โห
แต่ได้ใหญ่กว่านี้
ครับพี่ ต่อไป
ไปกันต่อ
เหรอ หลวงพ่อโทรศัพท์อยู่ในรถ ไปชาร์จแบตไว้
แบบมันจะโม
เฮ้ย
อยู่ แม่ที่เลย
อยู่ครับอยู่ครับ
อยู่ครับอยู่ครับ เดี๋ยวมาห้องหินห้อง
อยู่ครับอยู่ครับ
ครับพี่น้องครับ ไปเฮียหลุดแล้วนะ เบนเฮียอะไรหลุดเนี่ย ไอ้ซาให้แนมเพิ่นไอ้เต่า
ไม่ใช่
จวด
ไอจวดครับไอจวด
ไอ้จวดไอ้จวดไอ้จวดเดินไปนะ ไอ้จวดเข้าวะ
เออใส่มีดอกเดียวด้วย
ที่มาหน้าที่มาหน้า รู้จักหรือเปล่าที่มาร์กน่ะ
รู้จักเป็นไงบ้างครับพี่นายตอนนี้
ครับ หาต่อเรื่อยๆนะครับแต่ว่า ยีวัดไปแล้ว
กดไปแล้วไม่ติดนะครับเป็ดขาด
เบ็ด ปักไม่ดี
เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับทุกคน
ครับผม
เช้านี้นะครับต่อจาก เมื่อคืนนะครับที่เรามาดูหมายไว้ ตรงนู้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้
นำขึ้น
น้ำมันขึ้นแล้วนะครับตรงไหนก็ได้
ตรงไหนก็ได้
หัวเขื่อน มาตอนเช้าบ้างนะครับไม่เคยมาตอนเช้าเลยนะครับนี่ตอนเช้านะครับ ขี้เกียจตื่นนะครับนี่ไปปลุกก็ยังไม่ตื่นนะครับ เจ้าของช่อง
ระวังด้วยนำขึ้นนะครับ ขี้เกียจตื่น
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวแรกจะมาตอนไหนนะครับผมดูกัน อย่าไปกระแทกมันก็พอ ล่วงนะกูว่า
จริง
ไม่ล่วงหรอกไม่มีอะไรมาทำให้ล่วงได้ ตัวแรกดูนะครับตัวแรกว่าจะมีตัวหรือเปล่า
ตัวอะไรแข็ง
อะไรนะ
แข็ง
เดี๋ยวพอลงน้ำมันก็นิ่ม มีปลาแล้ว เฮ้ย
ได้แล้วครับ แรกไอเป็น ปู
ไม่พูดเลยนะพูดอัดแล้วไม่พูดเลยนะ ไม่ ดูละ
ปลา ตั้งเข้า แน่น
แป้นเลยนะ ตัวอีกแล้วพี่
เฮียตัวเฮียอะไรเนี่ย
เหี้ย
เกี่ยวอะไรมันเนี่ย
เขียวเหงือกมาดิ
เอ้ยปากฉีก
โอ้โห
3 7 0.75
0.75 ไม่นับเป็นแต้มนะครับแบบนี้ โอ้พี่ เราไปหาข้าวกินดีป่ะ
ไอ้แฟนบุ
แล้วก็กลับไปนอนดีป่ะ
ไม่กินเว้ยเกี่ยวไอ้นี่มัน
เจียวเงือกมา เย้ เอาไงกลับดีป่ะ
กลับมา
ลำลาคุณผู้ชมเลย
ตอนเย็นเข้ามาอีกทีครับ
ตอนเย็นอีกแล้ว
น้ำมันหลงอีกแล้ว
น้ำลงสุดเลยตอนเย็นเนี้ย เสียปลอมดีป่ะเย็นนี้
เราไปตรงที่ไหนอ่ะ
เสียปลอมดีป่ะ โอเคไหม
ได้หมด
โอ้โหบรรยากาศดีมาก background ยังเหมือนกับ CG เลย
แต่ว่า
ฮะแต่ไม่มีปลาไอ้เหี้ย ผมบอกแล้วน้ำช้าไม่มีพี่จะมา โอเคพี่ลาไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แม่ นี
เขาเรียก่ว่าสะพานเก่าอะ
สะพานเก่า แต่เราไม่ได้จะลงไปตกในนั้นนะครับเราก็จะตกริมหาดของเรานี่แหละ
ลองดูครับ
ลองดูถ้าไม่มีปลามา
มือใหม่ ไม่
ไม่เสียหายเนาะ จัดไป ครับ ฮะ หลุดแล้ว อยู่ โอ้บรรยากาศฝนเหมือนจะตกนะครับตอนนี้ ปลาอะไรครับพี่ เอ้ย โอ้ยไซส์สวยนะ ไซส์สวยไซส์สวย หนึ่งแต้ม
1.75
1.75 โอเครู้เรื่อง
เหลือตัวครับ
เป็นไงครับมีตัวต่ออีกไหม ไม่ใช่ครับคืน
เดี๋ยวตอนนี้แล้วเมฆดำแล้ว
ตอนนี้ มันฝนจะตกเลยนะครับ คลื่นแรงนะครับแต่ว่าตกได้อยู่
เพราะว่าตรงนี้มันลึกไปเลยไง เนี่ยลึก ท้องฟ้ามันคลึม ดูข้างในนี่แม่ง ไม่สวย ท้องฟ้าแม่งเท่
มันไม่ตรงไม่ตอดเลยอะพี่ เฮ้ย
คืน มีตัวมั้งไหม ปลาอะไรนี่
ข้างลายเปล่า
ไม่รู้ อุ้ยได้อยู่นะ
อุ้ยไอ้เหี้ยกัด กัดกัดกัด เหี้ย
ปลากัด
ไอ้สัส